สิบบนสูตรหก แอ๊ดพารวย งวดสิบหกธันวาหกหก ลอง พิจารณาดูครับเลือกสูตรไหน เลือกสักสองสูตรสามสูตรแล้วก็ชนดู วันที่หนึ่ง สี่หกเก้าศูนย์หนึ่งออกหนึ่งเก้าหก วันที่สองหกแปดหนึ่งสองสามออกห้าหนึ่งเก้า มาหนึ่ง วันที่สามห้าเจ็ดศูนย์หนึ่งสอง ออกสี่หนึ่งหนึ่ง วันที่สี่ เก้าหนึ่งสี่ห้าหก ออกสี่หนึ่งเจ็ด มาหนึ่ง วันที่ห้า เก้าหนึ่งสี่ห้าหกออกหกห้าสอง มาห้า วันที่หกเจ็ดเก้าสองสามสี่ ออกแปดเจ็ดสาม มาเจ็ด วันที่เจ็ดสามห้าแปดเก้าศูนย์ ออกเก้าศูนย์เจ็ด มาศูนย์ วันที่แปด แปดศูนย์สามสี่ห้าออกเก้าศูนย์หก มาศูนย์ วันที่เก้า ห้าเจ็ดศูนย์หนึ่งสอง ออกศูนย์หนึ่งเก้า มาหนึ่ง วันที่สิบศูนย์สองห้าหกเจ็ด ออกเก้าศูนย์สามมาศูนย์ หกเก้าศูนย์สาม วันที่สิบเอ็ดห้าเจ็ดศูนย์หนึ่งสอง ออกสองเจ็ดสอง มาเจ็ดหลักสิบ เจ็ดเยอะ วันที่สิบสอง หนึ่งสามหกเจ็ดแปดออกแปดเจ็ดสอง มาเจ็ด อีกแล้ว งวดที่สิบสาม แปดศูนย์สามสี่ห้า หกหกศูนย์ห้า ศูนย์หลักสิบ งวดที่สิบสี่ สามห้าแปดเก้าศูนย์ หกห้าสามศูนย์ มาสาม งวดที่สิบห้า ห้าเจ็ดศูนย์หนึ่งสอง หกสี่ห้าสาม มาห้า งวดที่สิบหกแปดศูนย์สามสี่ห้า ออกเจ็ดแปดสอง มาแปด สิบเจ็ด หนึ่งสามหกเจ็ดแปด ออกสี่เจ็ดแปด งวดที่สิบแปดห้าเจ็ดศูนย์หนึ่งสอง ออกแปดหนึ่งสอง มาหนึ่ง สิบเก้าสามห้าแปดเก้าศูนย์ออกสองศูนย์สอง มาศูนย์ ยี่สิบ แปดศูนย์สามสี่ห้า ออกสี่สี่หก มาสี่ อย่าลืมนะครับ คนที่ไปช่องที่ผู้ติดตาม สามสี่แสนคนน่ะ ให้ยึดช่องเขาเป็นหลักนะ อย่ามายึดช่อง เล็กๆจิบจ้อยช่องนี้นะ เดี๋ยวจะผิดหวัง เดี๋ยวจะมาบ่นอีก ไปดูช่องอื่นเน้นๆแล้วมาเทียบช่องนี้ใช่ไหม เก้าเก้าศูนย์ พวกท่องยุทธภพ จบกระบวนวันเนี่ย ศูนย์เก้าเจ็ด มาเก้า หลักสิบ เด่นเก้าหนึ่งสี่ห้าหกนะมาเก้า วันที่ยี่สิบสี่ เก้าหนึ่งสี่ห้าหก จะมาสูตรไหน เป็นไงครับเซียน ไปหลายช่องแล้วนี่ ช่องหนึ่งสามสี่แสนผู้ติดตาม ก็ให้เลขแม่นมาก ไปติดตามกันเยอะ เพราะฉะนั้นเอามาฝากทางนี้บ้างนะครับ ก็คงมีดีถึงได้ติดตามกัน เยอะ ของอาจารย์ไม่น่าติดตามครับก็ดูดูกันไปตามยถากรรม วันนี้ถูกสามตัวตรงแน่นอน โอเคนะครับคงมองเห็นหลักสิบแล้วใช่ไหม ไม่ติดตามไม่เป็นไรครับไม่ต้องกดถ้าไม่เต็มใจ อาจารย์ไม่ง้อแล้วตอนนี้ทำสูตรส่งให้ดูอย่างเดียวครับ อาจารย์จะไปวิเคราะห์อีกทีหนึ่งในห้อง วี ไอ พี ที่สมัครเป็นสมาชิกนะครับตรงนี้ก็ ดูดูเองนะครับ อาจารย์ก็เน้นๆคัดๆมาให้ดูสูตรที่มันเข้าต่อแล้วนะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะเดี๋ยวมีสูตรอื่นต่อแต่ก็ต้องรอก่อน เดี๋ยวไปเอาใจห้อง วี ไอ พี ก่อน ก็อุตส่าห์ เป็นสมาชิกมานะครับคนที่ไม่มีเงินก็รอตรงนี้ แล้วก็คัดๆดูไปก่อน ไปหลายช่องคงได้เลขเด็ดมาแล้วนะเข้าใจกันตรงนี้นะครับ สูตรที่หก รัฐบาลไทยสิบบน แอดพารวยงวดสิบหกธันวาหกหก หกหก สำหรับคนที่ ติดตามอยู่ประจำก็ คงจะเห็นข้อมูลนะครับ ข้อมูลไม่น่าเชื่อถือเลยครับเข้ามั่งหลุดมั่ง แต่ที่นี่ปักหลัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผิด ห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของยังไม่เต็มร้อยนะครับยังไม่น่าเชื่อถือ สูตรที่หกชอบสูตรไหน สูตรนี้ก็ยังไม่หลุด นะ เมื่อคืนอาจารย์ก็เป็นห่วงโพสต์ให้ดูตั้ง สามสี่ทุ่มนะ ปรากฏว่าคนดูล้นหลามเลย มีอยู่สิบกว่าคน ก็เลยขี้เกียจโพสต์ต่อครับ แต้มเอ่ยอะไรเอ่ยนี่อย่ามาเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มันเลื่อนไปเลื่อนมาอาจารย์ กว่าจะวิเคราะห์ดึงออกมาให้ดู เข้าบ้างหลุดบ้างเห็นคอมเมนต์กันว่าผิดอย่างงู้นอย่างนี้บางสูตร ต้องเข้าใจ หลักด้วยครับอย่าบ่นนะ บ่นแล้วทำให้คนให้นี่ไม่อยากให้เลย พาให้ท้อไปเลย แต่ก็ยังหน้าด้านมาโพสต์ให้ดูอยู่ ขอให้โชคดีครับเดี๋ยว ครบหกสูตรแล้วเดี๋ยวจะอัพขึ้นไปให้ดูครับเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนหิวข้าว ข้าวเช้ายังไม่ได้กินนี่เป็นห่วง เดี๋ยวจะไปทำอย่างอื่นเดี๋ยวลืมทำตรงนี้อีกให้ต่อเนื่องไปเลย